เรื่องเล่าสยองขวัญจากบ้านไม้เก่าในพระนครศรีอยุธยา เมื่อวารี นักแต่งเพลงสาว ย้ายมาอยู่ในเรือนนางครวญเพื่อหลีกหนีอดีต แต่สิ่งที่เธอได้พบกลับไม่ใช่ความเงียบสงบ หากแต่เป็นเสียงเพลงโบราณจากใต้น้ำ เสียงร้องที่ยังไม่จบ เสียงครวญที่ยังไม่สิ้น และเสียงกระซิบที่กำลังตามหาร่างใหม่ เสียงใครกันแน่ที่คุณกำลังฟังอยู่ อย่าฟังเพลงนั้นจนจบ ไม่อย่างนั้นคุณอาจกลายเป็นตัวตายตัวแทนของมันไปตลอดกาล
เรื่องเรือนนางครวญเสียงเพลงจากบ้านไม้เก่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ริมคลองเก่าแก่สายหนึ่ง มีบ้านไม้ทรงไทยยกใต้ถุนสูง ตั้งตระหง่านอยู่ลำพังมานานหลายสิบปี บ้านหลังนั้นมีชื่อในหมู่ชาวบ้านว่า เรือนนางครวญเพราะทุกๆคืน ช่วงเวลาประมาณตีสามจะมีเสียงเพลงไทยเดิมดังคลอเบาๆเหมือนมาจากกลางน้ำ ไม่เคยมีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้ตอนกลางคืน ไม่เคยมีใครอยู่บ้านหลังนั้นได้นานเกินสามวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวพร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็ก เธอชื่อว่าวารี วารีเป็นนักแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ เธอเพิ่งออกจากกรุงเทพหลังความสัมพันธ์กับผู้กำกับชื่อดังพังทลายลง เธอเลือกบ้านเรือนไม้เก่านี้เพราะความสงบและแรงบันดาลใจที่คาดว่าจะได้รับจากความเงียบข้างคลอง แหม ถ้ามันมีผีจริง ขอแค่อย่าให้มันรบกวนตอนทำงานก็พอค่ะลุง ฮ่าฮ่าเธอพูดติดตลกกับคนขับรถสองแถวที่ไปส่งของหน้าเรือน เจ้าของบ้านคือคุณลุงมานพอายุ เจ็ดสิบ ปี ขายบ้านให้เธอในราคาถูกเหลือเชื่อ บอกแค่เพียงว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไร อย่าฟังจนจบเพลง วารีหัวเราะ ฮะ ถ้าเพราะฉันคงฟังซ้ำแน่นอนค่ะ คุณลุงถอนหายใจแล้วขึ้นรถกลับไป ไม่หันหลังกลับมาอีกเลย คืนนั้น วารีเปิดโน้ตบุ๊ก ทำนองเพลงใหม่ของเธอยังติดอยู่ในหัว พอล่วงเลยถึงตีสาม เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเพลงที่ไม่มีต้นเสียง ฉัน อยู่ตรงนี้ เสียงหญิงสาวเอื้อนเสียงยาวเหมือนบรรเลงเพลงลอยมาเบาๆ เธอหยุดมือจากการพิมพ์ เสียงนั้นไม่ได้มาจากลำโพง ไม่ได้มาจากโทรศัพท์ แต่มาจากใต้ถุนบ้าน เธอเดินลงไปพร้อมไฟฉาย เสียงนั้นหยุดชะงักทันที พอเปิดไฟใต้ถุนก็ไม่มีอะไร เพียงแต่พื้นตรงมุมหนึ่ง เปียกชื้น เหมือนมีน้ำซึมขึ้นมาจากพื้นดิน วันที่สอง ขณะที่เธอจัดของในห้องเก็บของเล็กๆ หลังบ้าน เธอพบสมุดเก่าปกหลังสีแดงซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้ สมุดเล่มนั้นไม่มีชื่อเจ้าของ แต่ทุกหน้าล้วนเต็มไปด้วยโน้ตดนตรีที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่สากล ไม่ใช่ไทยเดิม แต่มีลักษณะคล้ายการเขียนรหัสเสียงกระซิบ หน้าแรกเขียนไว้เพียงว่า หากคุณได้ยินเสียงของฉัน แปลว่าคุณเลือกฟังแล้ว อย่าหยุดจนกว่าฉันจะได้ร้องให้จบสักครั้ง วารีรู้สึกขนลุก แต่ด้วยความเป็นคนทำงานดนตรี เธอกลับรู้สึกทึ่งมากกว่า เธอลองนำโน้ตนั้นมาแปลงเสียงในคอมพิวเตอร์ เสียงที่ได้คือเสียงน้ำเสียงของผู้หญิงร้องเพลงเศร้า เหมือนคร่ำครวญจากใต้น้ำ คืนนั้น วารีนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ เสียงจากโน้ตที่ถอดออกมาจากสมุดแดงยังคงเล่นวนอยู่ในหัวเธอ มันเริ่มด้วยเสียงเปียโนช้าลง แล้วตามด้วยเสียงผู้หญิงร้องเบาๆ ฟังเหมือนจะสั่นเครือว่า ช่วยฉัน เขามัดฉันไว้ ตรงนี้ พอถึงประโยคสุดท้าย เสียงหายไปแบบกระทันหัน เหมือนมีบางอย่าง บีบคอคนร้อง วารีรู้สึกเหมือนมือเย็นจับต้นคอ เธอรีบปิดเสียงในคอมพิวเตอร์ทันทีขั้วใจเต้นแรง ความกลัวค่อยๆซึมเข้าร่างโดยไม่รู้ตัว เธอเริ่มสงสัยว่าเสียงนี้ไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจ แต่คือเสียงของใครบางคนที่ยังไม่ยอมไปไหน เช้าวันต่อมา วารีไปตลาดท้องถิ่นเพื่อซื้อกับข้าว แม่ค้าคนหนึ่งทักเธอว่า หนูอยู่เรือนนางครวญเหรอ ใจกล้าดีนะ วารีเลิกคิ้ว ทำไมเหรอคะ แม่ค้าส่ายหน้า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้า เคยมีเด็กสาวมาอยู่ก่อนหน้า เขาหายตัวไปกลางดึก ไม่มีใครเจอร่างอีกเลย รู้แต่ว่าคืนนั้น เสียงเพลงจากบ้านดังจนได้ยินข้ามคลอง เรื่องนี้ทำให้วารีตัดสินใจหาข้อมูลเก่าในห้องสมุดท้องถิ่น เธอพบข่าวในหนังสือพิมพ์เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ระบุว่า หญิงสาวชื่อละไมอายุ ยี่สิบสอง ปี หายตัวไปจากเรือนหางเสียง ไม่มีร่องรอย ต่อมา เจ้าหน้าที่พบเพียงสร้อยไข่มุกสีดำตกอยู่ที่บันไดเรือน สร้อยนั้นวารีเพิ่งเห็นเมื่อคืน วางอยู่ที่ปลายเตียงเธอ เธอรีบกลับบ้าน เปิดประตูห้องนอน แล้วก็พบจริงๆ สร้อยไข่มุกสีดำเส้นเดียวกับในภาพข่าว วางอยู่บนหมอนของเธอ มีเสียงจากใต้ถุน คืนนั้นฝนตกหนัก ตีสาม เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง วารีคว้าหูฟังจะอัดเสียงเก็บไว้ แต่ไฟในบ้านดับวูบ เธอจึงคว้าไฟฉายลงใต้ถุน เสียงเพลงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวที่เธอก้าวลงบันไดไม้ เมื่อส่องไฟไปที่มุมเปียกชื้น เธอเห็นเงาหญิงสาว ผมยาวนั่งกอดเข่าร้องเพลงเบาๆ เสียงนั้นไม่ออกมาจากปาก แต่มาจากหน้าอกของเธอ ราวกับลมหายใจสุดท้ายยังวนเวียนอยู่ในนั้น เขาผูกฉันไว้ด้วยเชือกลงอาคม ตรงใต้บันได เสียงวิญญาณกล่าวราวกับจะอ้อนวอนให้ช่วยเหลือ วารีร้องออกมา ใครทำแบบนี้กับเธอ
เธอบอกฉันสิ ใครทำร้ายเธอ เงาหญิงสาวหันมาช้าๆ ใบหน้าเลือนลาง ดวงตาข้างหนึ่งหายไป เธอยกมือชี้ขึ้นไปบนเรือน ก่อนเสียงจะถูก ตัดขาดเหมือนมีใครกำลังบีบคอของเธออีกครั้ง วารี เริ่มแกะรหัสที่เหลือในสมุดโน้ต เธอใช้ความพยายามถอดเสียงจนพบว่า เสียงที่เคยคิดว่าเป็นเพลง แท้จริง มันคือข้อความเสียงตัดต่อจากเทป เสียงบันทึกนั้นพูดว่า ฉันคือวันนา ครูสอนดนตรีประจำบ้านนี้ คุณหลวงเจ้าของบ้านต้องการเสียงร้องที่ไม่มีวันหมดลมหายใจ คุณหลวงสั่งให้ฉันจับละไมผูกไว้ใต้บ้าน เสียงของเธอจะคงอยู่ตลอดไป <laughs> วารีหยุดอัดเสียง ความรู้สึกเย็นวาบแผ่เข้ากระดูก เพราะตอนนี้เสียงของอาจารย์วันนายังดังก้องในหู ไม่ใช่จากเทป แต่เหมือนพูดอยู่หลังบ่าเธอ วารีรู้ว่าเธออยู่ไม่ได้นานแล้ว ทุกเสียงทุกคืนทุกครั้งที่เธอพยายามบันทึก เสียงกระซิบกลับมาแรงขึ้น อย่าไว้ใจใคร มันจะไม่จากไปไหน ในคืนที่สาม เพลงไม่ได้ดังจากใต้ถุนอีก แต่ดังก้องมาจากชั้นบนของบ้าน วารีถือสมุดบันทึกขึ้นไปสำรวจ แล้วพบว่าประตูห้องหนึ่งที่เธอไม่เคยเปิดมาก่อน มันแง้มอยู่ ข้างในเป็นห้องเก็บของว่างเปล่า มีกระจกบานใหญ่ เธอเห็นเงาตัวเอง แต่ในเงามีผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ วารีหันกลับอย่างรวดเร็ว ก็ดูแล้วไม่มีใครนี่นา แต่เสียงผู้หญิงกระซิบอีกครั้ง มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ในร่างของเจ้า ความจริงในบันทึกสุดท้าย เมื่อเธอเปิดหน้าสุดท้ายของสมุดโน้ตนั้น ก็มีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัด ยุ่งเหยิงแทบอ่านไม่ออกว่าเขียนอะไรไว้ หากใครอ่านข้อความมาถึงตรงนี้ นั่นหมายความว่า แกได้เริ่มกลายเป็นตัวข้าแล้ว เพลงนั้นไม่ได้มีไว้ให้ใครฟัง แต่มีไว้ให้ส่งต่อวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในเสียง วารีเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเธอ เสียงพูดในหัวที่ไม่ใช่เสียงของเธอ มือที่เริ่มเขียนโน้ตเอง โดยที่เธอไม่รู้ตัวควบคุมตัวเองไม่ได้ ความทรงจำแปลกๆปรากฏขึ้นในหัวของเธอ แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเธอมาก่อน เธอเริ่มฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกจับมัดคึงแขนขาไว้ใต้บ้าน เสียงร้องกลายเป็นเพลง ที่ไม่มีใครช่วยฟังให้จบ วารีเข้าใจแล้วว่าละไมไม่ได้ต้องการแค่ความช่วยเหลือ แต่ต้องการคนใหม่ ตัวตาย ตัวแทน ที่จะแทนเธอ
คืนถัดไป วารีรวบรวมข้อความทุกหน้าในสมุดโน้ต และรวมเครื่องบันทึกเสียง เธอทำพิธี จุดเทียนกลางบ้านนำเครื่องเสียงมาต่อเข้ากับลำโพงไม้เก่า เปิดเพลงของละไมที่สมบูรณ์ต่อเนื่องทั้งเพลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี เพลงนั้นเริ่มต้นอย่างอ่อนโยน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวน กรีดร้อง และจบลงด้วยเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของผู้หญิงคนหนึ่ง ทันทีที่เสียงเงียบลง แสงเทียนก็ดับวูบ มีเสียงน้ำซึมจากใต้พื้นบ้าน ดังเหมือนมีใครกำลังเดินขึ้นมาจากใต้ถุน ประตูห้องของวารีเปิดเองช้าๆ หญิงสาวในชุดไทยเปียกโชก ผมปิดหน้า เดินเข้ามาช้าๆ เสียงสุดท้ายที่วารีได้ยินคือ ขอบใจ เธอช่วยฉันร้องจนจบแล้ว ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง และเธอหมดสติไป ชาวบ้านรายงานว่ามีเสียงเพลงแปลกๆ ดังจากเรือนหางเสียงเมื่อคืน แต่เช้าวันต่อมาไม่มีใครพบวารีอีกเลย คอมพิวเตอร์ของเธอเปิดอยู่ เปิดเพลงเดิมวนซ้ำ ไม่มีร่าง ไม่มีข้าวของ มีเพียงสมุดบันทึกเล่มแดง หน้าแรกเปลี่ยนไป จากเดิมที่เขียนว่า หากคุณได้ยินเสียงของฉัน แปลว่าคุณเลือกฟังแล้ว ตอนนี้กลายเป็น ฉันคือวารี หากคุณได้ยินเสียงเพลงนี้ แปลว่าฉันยังอยู่ที่นี่ ผ่านไปหลายเดือน ชายคนหนึ่งชื่อครูประทีป อดีตนักเรียนของอาจารย์วรรณาเดินทางกลับมาที่เรือนเก่า เขาเล่าว่าในอดีต บ้านหลังนี้เคยใช้เป็นที่ฝึกสอนดนตรีให้กับเด็กสาวที่มีพรสวรรค์ แต่คุณหลวงเจ้าของบ้านเชื่อว่า เสียงที่ดีที่สุดต้องมาจากคนที่ไม่วันจากไป เขาใช้เวทมนต์โบราณผูกเสียงกับร่าง เมื่อเด็กคนหนึ่งอย่างละไมพยายามหนีออกจากบ้าน จึงถูกข่าขังเสียงไว้ใต้ถุน อาจารย์วรรณาถูกบังคับให้ร่วมพิธี จนในที่สุดก็เขียนบันทึกนี้ไว้ หวังว่าคนรุ่นหลังจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณละไม แต่กลายเป็นว่าใครก็ตามที่ฟังเพลงของละไมจนจบ จะกลายเป็นร่างใหม่ให้เธอในอีกหนึ่งวัฏจักร ครูประทีปวางสมุดบันทึกคืนไว้ที่เดิม และไม่เคยกลับมาที่เรือนอีกเลย เสียงเพลงริมคลอง ทุกๆคืน ตอนตีสาม ชาวบ้านยังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงไทยเดิมเบาๆลอยมาจากเรือนริมคลอง ฟังดูเศร้าแต่ไพเราะ ไม่มีใครกล้าไปฟังจนจบเพลงอีกแล้ว เพราะทุกคนรู้ว่า เสียงนั้นคือวาลี หรือไม่ก็ละไม หรือไม่ก็ใครสักคนที่เคยฟังเพลงนั้นจนจบแล้ว